เห็ดไข่ดอกนึงค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดไข่งามๆ แต่สองดอกแล้ว เขาก็ยังเข้ามาค่ะมื้อนี้ มันๆ สตาร์พุ่นตาจ้า อึด
นี่ดอกหนึ่ง มันสีมันก็แบบเขียว
เห็ดแล้งเนาะจ้า เห็ดบ่มีฝน เพิ่นเกิดให้กินส่ำนี้ก็ดีแล้วเด้จ้าพี่น้องค่ะ จ้ะ
ถือว่าไคอยู่เนาะ ก็พอได้เก็บอยู่ดอกน้อยๆ ก็ได้ ดอกน้อย
ๆ เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นโพน ย่างมาแล้วว่าหันบ่เห็นเพิ่น ย่างมาอีกรอบหนึ่งจึงเจอ หอมคักเด้อค่ะพี่น้อง อีกสองดอก อีกสองดอกพี่น้องค่ะ เห็ดไข่ขาวกับเพิ่นบานเพิ่นสิดอกใหญ่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อน โอ้ บานคักบานแน่ คนบ่เห็นเพิ่น แฮงบานแฮงหอมค่ะ เห็ดไข่ขาว งามดอกหนึ่งจ้ะ มีดอกน้อยกัน ดอกน้อยกันอีกดอกหนึ่ง แม่ก็ลูก พี่น้อง ดินแห้งๆ ก็ได้งาเห็ดแบบนี้เลย
เราสิบ่ได้เฮ็ดติ
ไปออกไปนะ
เห็นไหมคุณขามัน
ดินแห้งๆ เห็ดรอฝนพี่น้อง เห็ดถ้าฝน นั่นแหละ
ขาสั้นๆ
มันอยู่บ่ได้เลย
ฝนตก
ฝนบ่ตก
มันอยู่ลึก
มือบัง
กำลังสิขึ้นดีกว่า สิขึ้นอยู่ที่คนนี่
ตายพอดีแล้วผมก็จะเอาไฟออกไป
ขายาวอยู่จัง
เอาคนนี้มากินทุกคน นี่ดอก สองดอกนี่นางเอกพี่น้อง นางเอกกับพระเอก
ดอกนึง เอ้ย สี่ครับ เอามาสักก่อน
เห็นไหม ดินเป็นดินใต้ตาพี่น้องสวยเลย
อันนั้น
คือเห็ดปวกอันตาบแท้นี่ เห็ดปวกตาบแท้นี่ มาปนมือบ่แม่น เอาอ่องๆ ให้สิ
นี่ดอกนึง
โอ้ย ออกมาอีกแล้วฝนเอง มันเป็นเห็ดนี่ ที่เป็นเห็ดขึ้นเลย
โอ้ เอา ไม่ใส่นะ ไม่ต้องอย่างนั้น
มาทางนี้ มาทางกล้องดิ เดี๋ยวหันกล้องลง
ขาก็มีข้างบนครับ โอ้ ขามันอ้วนจังเลย
นั่นเห็ดปวกตาบพี่น้อง เห็ดปวกตาบชัดๆ ได้จักดอกล่ะ ได้สัก 10 ดอกว่ะ ได้ 10 ดอกพอดีดอกพี่น้อง หมานอยู่แต่ละว่าแม่นสิบ่หมาน
ไงครับ บานเพิ่งเซิงอยู่ นี่
แบบเขียวงาม
มันหลีอยู่ในอุ้มน้อยๆ เด้ คือบังเพิ่นมิดเนาะ ซ้อนกันพี่น้องสองดอก บ่ขึ้นซ้อนกันคือสมัยแต่กี้เนาะ เบิ่งแน่ คันตัวข้างใต้เพิ่นดี เพิ่นดีหมู่ เพิ่นดอกขาวๆ เด้ ขึ้นพร้อมกันสองดอก บักเหลี่ยมพี่น้อง มันเห็ดไข่ตัวนี้นี่ นี่ดอกหนึ่ง กำลังขึ้น มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องสาวนี่ ปล่อยมันบานพี่น้องมึงแน่ เห็ดไข่เปิงเซิงอยู่ บาน บานเปิงเซิงเลย แล้วสองดอก ลูกกับแม่มัน พอดีงามแล้วพี่น้อง มันก็พ้อดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง โดนเติบอยู่จังพ้อดอกหนึ่ง อยากห่างแหน่จักหน่อยช่วงนี้ ฝนบ่ตกครับ ให้งามอีกดอกหนึ่งพี่น้อง แบบงามครับช่วงนี้ ไอ้ดอกกำลังงามเลยครับ งามอีหลีเที่ยวนี้ ฝนบ่ถืกมันเลยเขียวงามมึงเนี่ย ปองงองอยู่ แบบงาม เห็ดไข่ดอกงามๆ กำลังขึ้นครับพี่น้อง ตุ๊ปุ สองดอก สองดอก น่ารักมากเลย เอาขึ้นดึงยากเลยเพิ่น โอ้ เด็ดขาเพิ่นก่อนพี่น้อง กำลังพอดีงาม
ดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งค่ะ มันอย่ามาไต่เห็ดนะจ๊ะ
มาค่ำๆๆ
มาไต่เห็ดมาค่ำ
เขียวงามเนาะ
แม่น
ไต่อุ้มไม้ก็งามอยู่ โพนนี่เป็นตามีอันเห็ดปวกฟานครับพี่น้อง โพนน้อยๆ นะพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ ฝนบ่ตกหลาย แต่ว่าก็เขียวดีอยู่ ขาก็งามอยู่ครับ แมงกินไปน้อยหนึ่ง